สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาอยู่ที่สวนกล้วยครับผม ตอนนี้ก็ได้ สวนกล้วยที่ว่าผมมาเฮ็ดคลิปนั่งกินนี่นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาบักกล้วยคาเครือครับผม ครับ เพิ่นให้มาบ้างครับ โอ้โห แบบพี่น้อง โอ้ แสงเขาเว้ย พี่น้องเห็นบ่ครับ
ปลากล้วยที่มานั่งลี่กินปลาหมึกน่ะบ่
เว้าคือแท้
โอ้ย
ครับผม
กล้วยครับ กล้วยยังหวียังหลายนะครับ ใครอยากได้พันธุ์นี่มาซื้อเอาเด้อครับ
ว้า อ่ะ ครับ ครับ ครับ
พันธุ์อย่างดกเลยครับ หวีบ่ต่ำกว่า 10 หวีครับ
ดกลึกพี่น้องเอ้ยครับ
ตาหักเด้อครับ บ่ได้นี่
แตกเลย
คุย สุกคาเครือ
ได้ปะ ค่อยๆ ค่อย
ต้นก็สูงสูง พี่น้องเอ้ย
น้ำเต็มเลย
ครับ พันธุ์กล้วยพี่น้อง อื้อหือ น้อง ค่อยลง
ค่อยลงเด้อ
ค่อยลงครับพี่น้อง กล้วยครับ อื้อหือ หัวหักหนึ่งเลยครับ ได้ปะ
น้ำหนักเครือนี่บ่ต่ำกว่า 40 กิโลครับเนี่ย
ได้ ค่อยๆ ลง ค่อยลง ค่อยโน้มนะ เฮ้ย เอ้ย เลยซ้ำ
เอามาต้นเลย
โอ้ย หักเลย
คือว่าสิลงอันเรือนน้อยแน่ อันนี้เอาลงมาต้น
เอ้ย พี่น้องเอ้ย หักเลยครับพี่น้อง
โอ้ย โอ้ย
งามๆ จับเจือ โอ้ย มันมีนกมากินเว้ย จะเบิดแล้วมึงเนี่ยน่ะ
มันหักแล้ว มันหลีก่อนนะ นกมากิน
โอ้ยครับ เสียหลาย
คือมันจะลงคอที่ปู
เบิดเครือเลยเว้ย
มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ลงเครือ หลายเลย
แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 15 หวีครับ
15 หวี
15 หวี หวีละ 20 บาท
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวให้ส้มหวีซะครับ หวีหนึ่งมีจักหน่วยนะครับ เดี๋ยวนับให้เบิ่งครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
16 17
17 หน่วยครับ 17 หน่วย หน่วยก็
ตึงๆ ครับพี่น้องเอ้ย หวี 20 บาทพี่น้อง
งามเลยครับ